เราจะมีงานแข่ง
การแข่งของ เอ็น ไอ เอส ชื่อว่า เอ็น ไอ เอส เอ็น ที อาร์ ก็คือ เอ็น ไอ เอส Team Race ครั้งที่แปดแล้วนะ
ครั้งนี้กูจริงๆกูไม่คิดจะไปนะแต่พวกมึงให้กูไปทำไมเนี่ยอายุกูขนาดนี้แล้วถ้ากูไม่ไหวกูก็เรียกรถกลับแค่นั้นเองแง่มุมหนึ่งของคนปั่นจักรยานของคนที่เขาปั่นกันแบบ race หรือไม่ race กูก็ไม่รู้เพราะชื่อทีมแต่ละชื่อ Bike and Beer
นี่ทีมเก่าผมสิทธิ์บรรพตเนี่ยที่ผมที่ว่าพี่เข้าเนี่ยหนีเมียปั่น
อะไร เราไม่เคยหนี
เราเป็นไง
เราพูดกันตรงๆ
อ๋อ
ไม่เคยไม่เคย
นี่ทีมนี้เลยพี่คนรักเมีย
สุดยอด
อันนี้ยังไม่เป็นทางการนะบอกก่อนว่าอาจจะมีเข้าและมีออกบ้างก็พาดพิงใครไม่ได้ว่าร้ายนะครับพูดถึงได้เนาะ
เออเราไม่ได้อันนี้เราพูดชื่อเฉย
ชื่อเฉย
พออยากไปแล้วแล้วตั้งใจคิดว่าจะทำกันได้ขนาดไหน
ไม่รู้อ่ะพูดตรงเลยไม่รู้คืออยากลองเฉยๆว่าเฮ้ยร่างกายเรายังไหวอยู่ไหมก็ตอนนี้เป็นออกแดกแล้ว ปั่นปั๊บกูหาร้านก๋วยเตี๋ยว เขามีแต่วันนี้จะปั่นกี่โลใช่ไหมวันนี้กูจะไปแดกอะไรกีฬาไม่เคยทำร้ายใครถ้าเราเข้าใจเนี่ยแหละตอนนี้แหละที่คนปิดเลย
พบกับผู้ร่วมทีมของเรา
ใช่ถูกต้อง
ทั้งสองท่าน
ที่เราไปหลอกเขามา
ใช่
ที่เราไปหลอกเขามา
หลอก
สวัสดีครับชื่อแอมครับ
มาทำอะไรที่นี่ฮะ
บอกความจริงก็ไปเถอะ
ร้อยเจ็ดสิบโลแอมแอมไม่ต้องทำใจหรอกเชื่อพี่กูเนี่ยต้องทำใจ
พี่ยกเมื่อไหร่ผมก็ขึ้นรถ
โอ้ด้วย
รับหลังคือสังขารกูเริ่มไม่ไหว
นี่เวลาพี่ไปเที่ยวกับแฟนทีไรนะสิ่งแรกที่จะต้องเอาไปคืออะไรวะ
อะไรครับพี่
แหนบ
ทำไมอะพี่
ถอนงอกกูให้หน่อย เขาบอกว่าแก่จริงต้องดูที่ฮามอยฮามอยงอกเมื่อไหร่นี่มึงเริ่มแก่แล้วเออมียังไงหนึ่งคนเป็นผู้สาว
มั่นใจใช่ไหมว่าเขาคือผู้สาว
เฮ้ยโจพูดอย่างนี้นี่เขาได้ดินทีหลังนี่นี่เลยนะ
เสียหายนะครับ
กลายว่าเราเนี่ยชายหนุ่มสี่คนหรือจะไปชวนผู้หญิงมาเราไม่ได้ต้องการผู้หญิงอะไรขนาดนั้นเราต้องการปล่อยตัวก่อน เรามีผู้หญิงไว้ขี้โกงเขาพี่
คอนเซ็ปต์พี่แม่งใจหมาอยู่แล้ว
เปิดก่อนได้เปรียบพี่
รู้จักร้านเราไง search Google อ่ะ
อ๋อเปล่าครับขับผ่านเฉยๆครับวันนั้นจักรยานโซ่ไม่ค่อยดีก็เลยอ้าวแวะแล้วกันจาก
จริงอ่ะ
service ที่ร้านนี้แล้วยางแตกหน้าร้านครับ
กูยังคนคอนเซ็ปต์เว้ยต้องแตก
มันคือ signature
ใช่แล้วแตกนอกนะแตกในไม่ได้คิดไงกับจักรยาน
เอาเอาจริงๆคือมันเป็นยานพาหนะแบบหนึ่งที่ใช้แรงตัวเองอีกแบบหนึ่งคือเรียกว่าเป็นไลฟ์สไตล์แล้วกันคือทุกวันเราขับรถไปไหนมาไหนเร็วๆมันก็มีบางวันที่เราอยากพักผ่อนอยากช้าบ้างอยากเสพบรรยากาศบ้าง
ชีวิตอะไรที่มันนอกเหนือจักรยานมันเร็วกว่าจักรยาน
ใช่มันเร็วกว่าจักรยานทุกอย่าง
เราไปเห็นในสิ่งที่ไอ้เหี้ยกูผ่านทุกวันเลยแต่กูไม่เคยเห็นเลยวะเพื่อสังเกตแล้วมันมีด้วยเหรอแถวบ้านเราเองแต่จักรยานนะ
จริงๆ
มันทำให้เรา
จริงๆแค่เปลี่ยนวิธีเดินทางบรรยากาศก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว
จริงๆผมเนี่ยเป็นเรียกเป็นโรคหัวใจชนิดนึงเขาเรียกว่า พี วี ซี ให้กีฬาเนี่ยเป็นตัวทำให้เราดีขึ้น
จักรยานเลยเป็นแรงบันดาลใจ
อ่าจักรยานเลยเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราแบบเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่แบบว่ามันอาจจะมีเงื่อนไขเยอะแต่เราก็สนุกกับมันได้
เสียเงินเท่ากันแบบจักรยานคันเป็นแสนก็จริงแต่มึงหายจากโลกเพราะว่ามึงไปปั่นมา
ข้อดีข้อที่สองของกีฬาจักรยานคือครอบครัวไม่ว่ากีฬาอะไรก็ตามมันมีจะมีอย่างนึงที่มันจะปิดกั้นเรื่องครอบครัวไปคือ skill คือมันมันไม่ได้หมายความว่าปั่นช้าปั่นเร็วอะ ขอแค่ปั่นก็ปั่นเพื่อสุขภาพมันมันไปกันได้ทั้งครอบครัวเข้าใจใช่ไหมเราเล่นบอลเล่นอะไรก็ตามทุกคนมันจะมี
ครับครับ
skill จักรยานใครก็ได้
อ่า
เราเปิดตัวไปแล้วว่าเราเราคือสายสุขภาพ
อืม
แต่ทีเนี้ยเราเราเปิดตัวมาด้วยว่าเราจะไป
อืม
เอ็น ที อาร์ เนี่ย target เราเป็นยังไง
อืม
เหมือนเราก็อยากมีอีกมุมหนึ่งไม่ใช่เราจะปั่นเย็นเตะน้องเอ๋ยน้องแกะเงี้ยไปเรื่อยนะเราก็ต้องมีอะไรที่แบบว่า
อืม
challenge ตัวเองมาบ้างแต่เราจะไม่ทำร้ายตัวเองเอาเท่าที่เราไหวผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่อยากจะเตรียมตัวในการปั่นระยะทางที่ไกล